ฉีดฟิลเลอร์จูวีเดิร์มชั้นลึกแล้วทำให้เห็นถุงใต้ตาชัดกว่าเดิม แก้ไขยังไงได้บ้างคะ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่อัลตราซาวด์ก็ช่วยนะ สมมุติว่าฉีดชั้นลึก คุณหมอบอกว่าฉีดชั้นลึก ถ้ามันฉีดชั้นลึกจริง อันหนึ่งอาจจะแบบหนุนจนแบบทะลุ <laughs> เข้าไปในถุงใต้ตาก็ได้ คือเบ้าตามเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราฉีดชั้นลึกหมายความว่าเราบางทีเราใส่ฟิลเลอร์เนี่ยเพื่อที่จะหนุนตามขอบ เนื่องจากขอบมันโบเนาะ ขอบมันโบถุงใต้ตาก็แลบออกมาใช่ไหมฮึดเวลาเราฉีดฟิลเลอร์เราก็เลยพยายามแบบเหมือนเอาอิฐอะขึ้นไปยันเหมือนมันเรียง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 เพื่ออะไรเพื่อยันถุงใต้ตากลับคืนไปตึ๊ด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 นะ ทีนี้กระดูกตรงนี้กับถุงใต้ตามันถูกคั่นด้วยกล้ามเนื้อ ด้วยแผ่นกล้ามเนื้อบางๆแผ่นหนึ่งคือกล้ามเนื้อที่ยิ้มแล้วทำให้เกิดตีนกานี่แหละนะคะ มันจะเป็นเหมือนผ้าใบบางๆเนาะยิ่งถ้าแก่ก็ยิ่งเปื่อยอะไรเงี้ยทะลุง่าย เพราะฉะนั้นถุงใต้ตาพอเราแก่กระดูกมันกว้างใช่ไหมกระดูกกว้าง ถุงก็เลยร่วงลงมา <laughs> ทำท่าไม่ค่อยถูกนั่นแหละมันเหมือนแบบ กระดูกตาเนี่ยที่ทำตัวเหมือนเขื่อนอะที่กั้นถุงใต้ตาที่รองอยู่ใต้ลูกตานะถุงใต้ตาคือไขมันที่รองอยู่ใต้ลูกตา ที่ทำให้แบบเราสามารถกรอกตาได้อย่างแบบรื่นปรื้ดรื่นปรื้ดนะคะ ทีนี้พอกระดูกตัวนี้มันกร่อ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 นถุงใต้ตาก็เลยแบะออกมาเนาะเพราะนั้นเวลาเราจะแก้ถุงใต้ตาด้วยฟิลเลอร์ เราจึงใช้วิธีการหนุนหนุนหนุนเพื่อเหมือนคล้ายๆ สร้างขอบกระดูกขึ้นมาใหม่แล้วให้มันดันถุงใต้ตากลับไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟิลเลอร์ที่ใส่เข้าไปจะต้องอยู่ใต้เส้นเอ็นนะ อยู่ใต้เอ็นอันนี้ ก็คือเป็นการแบบเหมือนถุงใต้ตาวางอยู่บนแผ่นนี้ แล้วเราก็ดันเข้าไป ดันเข้าไป ถุงใต้ตาก็ถูกดันกลับ แต่ทีนี้บางครั้งมันเปื่อยมากอะตั้งใจจะแบบฉีดให้มันอยู่ใต้เอ็นเนี่ยแหละ แต่บางทีมันทะลุเข้าไปเนาะหรือแม้กระทั่งตอนแรกไม่ทะลุนะ แต่แบบมันบางบางจนแบบยิ้มไปยิ้มมายิ้มไปยิ้มมามันเล็ดเล็ดเล็ดเข้าไปอยู่ในถุงใต้ตานะคะ ก็คือสรุปฟิลเลอร์เข้าถุงใต้ตานั่นแหละเนาะมันเลยทำให้คล้ายๆกับโอ้โหถุงใต้ตายิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมอีกนะแล้วเราอยากจะรู้ว่ามันอยู่ในถุงใต้ตาหรือเปล่าหรือว่าเป็นฟิลเลอร์ชั้นตื้นที่คุณหมอเขาฉีดไว้ตื้นๆแล้วมันเป็นก้อน มันต้องแบ่งสองอย่างเนาะบางทีคุณหมอเขาอาจจะอยากแก้ตรงนี้เขาเลยฉีดตัวนิ่มๆชั้นตื้นๆแล้วพอยิ้มไปยิ้มมามันเลยกลายเป็นก้อนรวมกันแล้วเรานึกว่าเป็นถุงใต้ตาแต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่หนังข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการแยกก็คือถ้ามันอยู่ในถุงใต้ตานะ เวลาเรากรอกตาขึ้นอะมองบนอะมันจะยิ่งแลบออกมานึกออกไหมเหมือนแบบเหมือนลูกตาหมุนแล้ว fat ที่อยู่ข้างล่างแบะอะไรเงี้ยเออเนาะกรอกตาขึ้นแล้วมันยิ่งแลบยิ่งโตกว่าเดิมแสดงว่าอยู่ในถุงใต้ตา แต่ถ้าทำงี้แล้วไม่เกิดอะไรขึ้นก็ไปดูเท่าเดิมก็น่าจะอยู่ที่ผิวหนังมากกว่าเนาะ